ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โชว์รูมสุดล้ำสมัย ที่วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถูกจับตามองมากที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน นั่นก็คือ Chengdu J-10C เครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงจากสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งในด้านความคล่องตัว ความเร็วและระบบอาวุธที่ทันสมัยที่สุด เมื่อเดินเข้ามาในโชว์รูมแห่งนี้ สิ่งแรกที่สะดุดตาและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมก็คือรูปร่างอันโฉบเฉี่ยวของ J-10C ด้านหน้าออกแบบมาอย่างมีเอกลักษณ์ จมูกเครื่องบินทรงแหลมยาวพร้อมกระจกห้องนักบินที่โค้งรับสายลม แสดงถึงแนวคิดด้านอากาศพลศาสตร์ที่ถูกคำนวณอย่างละเอียด ทุกเส้นโค้งทุกองศาถูกออกแบบเพื่อให้เครื่องบินลำนี้บินได้เร็วและคล่องตัวที่สุด J-10C จัดอยู่ในกลุ่มเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 หรือที่หลายคนเรียกว่าก้าวข้ามไประดับเกือบ 5 เพราะระบบเรดาร์ระบบอาวุธและเทคโนโลยีหลบหลีกเรดาร์ของมันนั้นก้าวหน้าไม่แพ้ใครเลยทีเดียว เรดาร์แบบ AESA รุ่นใหม่ที่ติดตั้งมากับเครื่องบินลำนี้ สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้น มีความแม่นยำสูงขึ้น และสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน เดินอ้อมมาทางด้านข้างคุณจะเห็นโครงสร้างปีกแบบ Delta Wing ผสมผสานกับปีกหน้าขนาดเล็กที่เราเรียกว่า canard ซึ่งทำให้เครื่องบินลำนี้มีความคล่องตัวสูง สามารถทำการบินแบบผาดแผลงได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวฉับพลันการบินหลบหลีกหรือการโจมตีด้วยมุมที่ยากต่อการคาดเดา บริเวณด้านหลังเมื่อมองเห็นท่อไอพ่นขนาดใหญ่จะรู้ได้ทันทีว่า J-10C ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง เครื่องยนต์รุ่นใหม่ให้แรงขับสูง สามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมท 2 และยังมีความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศทำให้สามารถบินปฏิบัติการได้ไกลขึ้นและนานขึ้น โชว์รูมแห่งนี้ยังจัดแสดงอาวุธจำลองที่สามารถติดตั้งกับ J-10C ไม่ว่าจะเป็นอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศระยะใกล้และระยะไกล อาวุธปล่อยอากาศสู่พื้น ไปจนถึงระเบิดนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง ทั้งหมดนี้ทำให้ J-10C เป็นเครื่องบินที่ไม่เพียงแค่ป้องกันน่านฟ้า แต่ยังสามารถโจมตีเชิงรุกได้อย่างเต็มศักยภาพ ถ้าเรามองในมุมเทคโนโลยีการรบอิเล็กทรอนิกส์ J-10C ยังติดตั้งระบบต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Countermeasure ที่ทันสมัยสามารถป้องกันตัวเองจากการถูกโจมตีด้วยเรดาร์หรือขีปนาวุธที่มีระบบนำวิถีขั้นสูง เมื่อหันกลับมามองที่ห้องนักบิน จะเห็นการจัดวางที่ทันสมัยแผงควบคุมเป็นแบบจอสีขนาดใหญ่แสดงผลแบบดิจิทัลที่ช่วยให้นักบินรับข้อมูลได้ครบถ้วน รวดเร็วและเข้าใจง่ายหมวกนักบินรุ่นใหม่ยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบการเล็งเป้าหมาย เพียงแค่หันศีรษะนักบินก็สามารถล็อกเป้าหมายและสั่งยิงได้ทันที บรรยากาศภายในโชว์รูมที่เราเห็นอยู่นี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การจัดแสดงเครื่องบิน แต่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงพลังทางเทคโนโลยี การออกแบบและวิสัยทัศน์ทางยุทธศาสตร์ของผู้สร้าง J-10C ว่าไม่ได้ต้องการเพียงเครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่เป็นการสร้างสมดุลระหว่างความเร็วพลังไฟและเทคโนโลยีดิจิทัล ในแง่ยุทธศาสตร์ J-10C ได้รับการยอมรับว่าเป็นหัวใจหลักของกองทัพอากาศจีน และยังเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่หลายประเทศกำลังจับตามอง เพราะไม่เพียงมีประสิทธิภาพสูง แต่ยังมีความคุ้มค่าในด้านราคาเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น F-16 Fighting Falcon Rafale หรือแม้กระทั่งกริเปน หากเรานำมาพิจารณาในมุมมองของอนาคต เครื่องบินขับไล่ J-10C ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านซอฟต์แวร์ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงการปรับปรุงเครื่องยนต์รุ่นใหม่ ซึ่งหมายความว่ามันจะยังคงมีบทบาทสำคัญในสนามรบยุคอนาคตไปอีกยาวนาน ทุกท่านที่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ในโชว์รูม คงจะสัมผัสได้ว่า J-10C ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การผสมผสานระหว่างวิศวกรรมขั้นสูงกับยุทธศาสตร์การทหารระดับโลก ดังนั้นไม่ว่าจะมองในมุมมองขององค์การป้องกันประเทศ มุมมองเชิงยุทธศาสตร์ หรือแม้แต่ในเชิงเทคโนโลยีอากาศยาน J-10C ก็คือหนึ่งในก้าวสำคัญของประวัติศาสตร์การบินทหาร ที่จะถูกกล่าวถึงไปอีกนาน